Hiya, Georgie.
โอ้ยคนดูเห็นอะไรไหมเนี่ย ถ้ายังไม่เห็นนะไป อีกโอ้ยเห็นหรือยัง โอ้ โอ้พ่อ ตามติดอะไรหนูนักหนาเนี่ยโอ้ ยังไม่ไปขี่คออีกไม่ไปบวชนาคไงอะ
ฉันก็ต้องตามแกวะ
โอ้
แกมันอันตรายเว้ย
ย พ่ออย่าดิ้นดิ
ไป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 ทางซ้ายไปทางซ้าย
หนัก
ขวาขวาขวา
โอ้ย
ไปตรงไปตรงตรงตรง
ไม่ไหวอะพ่อ โอ้ยพ่อ มันหนักอ่ะโหเจ็บหลังหมดแล้วเนี่ย
ไปลูก
โอ้ พ่อ หนูขอหนูไหว้อะพ่อจะตามหนูมาก็ได้นะแต่พ่ออยากขี่คอกับขี่หลังหนูได้ไหม
เออก็ได้เว้ย
พ่อโอ้ย
ไป
พ่อ เฮ้ย พ่องานพื้นหญ้านี่ พ่อบอกว่าผืนหญ้ามีงูเราก็ไม่ต้องเดินบนหญ้าใช่ไหมพ่อ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เดินบนถนนละกัน
ไปดีๆลูกไปลูกระวัง
พ่อถีบดูมาบนหญ้าไหม
เฮ้ยเนี่ยแกไม่เห็นนะเนี่ยข้ามงูเนี่ย อุ้ยเนี่ย งูตัวใหญ่มากแน่เลยอะ แกเดินบนนี้อันตรายเว้ย
โอ้พ่อจะเอาไงกันแน่เนี่ยพ่อบอกว่าในหญ้าก็มีงูบนถนนก็มีงูแล้วจะเดินไปทางไหนอ่ะ
เดินไปบนหญ้าละไป
โอ้ยพ่อหญ้ามันแหลมอ่ะ โอ้ยอยู่น้ำอ่ะพ่อ เฮ้ยยังไง ได้แล้ว
เฮ้ยลุงดอเอาน้ำจากไหนอะ
ก็มาวางตรงนี้พ่อ
แกรู้ไหมเนี่ยตรงนี้มันคืออะไร
ใจ ตัวเอง
พ่อ หนูกลัวพ่อ
ทีหลังอะอย่าหยิบน้ำไม่ใช่ของเรามากินหรือเปล่า
พ่อ
ไป
น่ากลัว โอ้ยพ่อเบียดอยู่นั่นแหละ อุ้ยไปอะไรอะ ห้ามทิ้งขยะบริเวณนี้ ห้ามทิ้งตรงนี้แล้วก็ต้องทิ้งตรงโน้นนะดิ
เฮ้ยแก
โอ้พ่อมาตีทำไมอ่ะ
เฮ้ย เนี่ยแกรู้ไหมเนี่ยเขาห้ามทิ้งขยะบริเวณนี้ด้วย
โอ้ หนูก็ไม่ได้ทิ้งบริเวณนี้หนูมาทิ้งบริเวณนั้นน่ะพ่อไม่เห็นเหรอ
โอ้ยหัวหมอสุด
ไอ้ขยะต้องทิ้งในถังขยะเท่านั้นเว้ย ทิ้งที่ไหนมันก็ไม่ได้เหมือนกันแหละ
โอ้ครับพ่อ
ไป
โอ้ครับพ่อ
นี่ถ้าใครไปเห็นน่ะบอกว่าเป็นลูกฉันอีกนะ
โอ้โห
ไป
โอ้ยพ่ออย่าเบียดหนูดิมันร้อนน่ะ
เฮ้ยลูก อันรถมันเยอะว่ะ เฮ้ยไปทางลัดดีกว่าเว้ย
โอ้ทางลัดเหรอได้
ไป
พ่ออย่าเบียดดิ เฮ้ย พ่อดูดิเก้าอี้เต็มเลยอะพ่อทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ย อุ้ยเท่เลยอะเฮ้ยพ่อดูนั่นดิรถเปิดประทุนพ่อ
เฮ้ยไม่ใช่ลูก
โอ้โห รถเปิดประทุนโคตรเท่เลยอะ อ๋อนั่นนั่นนั่นโอ้ยโอ้โห
เฮ้ย โด ลงมา
ทำไมอะพ่อไม่เห็นเหรอรถเปิดประทุนเนี่ย
มันไม่ใช่รถเปิดประทุนเว้ย
มันรถอะไรอะ
มันรถขนศพเว้ย
รถขนศพเหรอ
แกแหกตาดูดิที่นี่ที่ไหน
พ่อพ่อจะพาหนูไปเดินทำไมในนี้เนี่ย
รีบไปไป ไปเร็ว
เดี๋ยวพ่อ พ่อจะขึ้นบันไดทางนี้ทำไมอ่ะพ่อ
แกไม่เห็นเนี่ย ตรงเนี้ยมีท่อเหล็กอยู่เว้ย
โอ้ย
ขวางอยู่แกต้องเดินขึ้นไปตรงนี้แล้วออกทางนู้นเว้ย
โอ้ย
ไปเร็ว
พ่อเดี๋ยวก่อน
ไปเร็ว
อะไรไม่รู้ดึงขาหนูพ่อ
เป็นไรเนี่ยลูก
พ่อ หนูขยับตัวไม่ได้พ่อ
เฮ้ยทำไมโตแข็งเนี่ย
พ่อช่วยหนูด้วยหนูขยับไม่ได้อะ
เฮ้ยหรือว่าจะเป็นผีเฮาวะ
ไม่ได้ใช่หรอกมั้งพ่อ พ่อช่วยหนูด้วยพ่อ
เฮ้ย พ่อไปตามหมอปูก่อนเว้ย
ใครอะพ่อหมอปูอะ
เฮ้ยน้องหมอปลา เดี๋ยวนี้หมอปลาไปจับพระอยู่เว้ยเดี๋ยวมาเว้ย
พ่ออย่าพ่อ พ่ออย่าทิ้งหนูไปพ่อ